ครับก็กลับสวัสดีนะครับพวกผมนะครับในช่อง PES Thailand Club นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนสกิลนะครับผม Chip Shot Control นะครับ เป็นการใช้สกิลนะครับผมในการชิปข้ามหัวผู้รักษาประตูนะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาสกิลนะครับผมที่จะมาสอนนะครับส่วนตัวผมใช้ Marco Van Basten นะครับผมในการ Chip Shot Control นี้นะครับ เกือบทุกตัวนะครับที่ใช้สกิลนี้ได้นะครับเพราะเป็นสกิลพื้นฐานนะครับ มาดูช็อตแรกครับที่ผมจะให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับในการชิปนะครับ จะใช้ได้ในเมื่อคู่ต่อสู้นะครับเรียกผู้รักษาประตูออกมานะครับเราก็จะชิปลูกฟุตบอลเนี่ยข้ามไปที่ ของประตูเลยนะครับนี่นะครับเราจะใช้ในระยะกรอบเขตโทษหรือหัวกะโหลกหรือในกรอบเขตโทษก็ได้นะครับแต่ว่าในระยะนี้ผู้รักษาประตูยังไม่ออกมาเพราะฉะนั้นแล้วจะไม่สามารถใช้ได้นะครับ นี่นะครับเป็นการกดสกิลนะครับในการกดยิงแล้วก็สไลด์ขึ้นนะครับถ้าเรากดยิงแล้วก็สไลด์ลงจะเป็นการยิงปั่นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในการใช้ลูก chip shot control เนี่ยให้เรากดยิงแล้วก็สไลด์ขึ้นนะครับ มันก็จะกลายเป็นว่าเรายิงก็จะเป็นลูกชิปข้ามหัวนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะครับ ในเมื่อผู้รักษาประตูอยู่ในประตูเราจะไม่สามารถใช้ได้นะครับเราต้องให้ผู้รักษาประตูวิ่งออกมาประมาณสักจุดที่เขาจะยิงลูกโทษนะครับที่เป็นจุดสีขาวนะครับเราจะสามารถใช้สกิลนี้นะครับหรือผู้รักษาประตูวิ่งมาแล้วในระยะหัวกะโหลกเราก็ใช้ได้นะครับ ก็คือ ตัวที่เรา control อยู่ที่หัวกะโหลกนะครับเราก็สามารถใช้ได้นะครับโอเคครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ